ช่วงนี้ท่านดูแลตัวเองก่อน อ๋อครับ การช่าง อ๋อครับ จอย อ๋อครับขอบคุณ
ที่กับร้อยนะครับให้ดูด้วยครับใช่หรอ ใช่ครับ เจ้าหน้าที่มาช่วยทอดได้นะ ที่ นำกล้วยทอดมามอบให้เจ้าหน้าที่ วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ
ว่าตอนเนี้ยเป็นมือผมมากเลย วางกัน
มาท่านสมพงษ์เปิ้ลท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้ นะครับ ก็กล่าวขอขอบพระคุณนะครับผู้มีจิตศรัทธา
โอเคครับ นับ1 2 3ครับ นะครับ ขออีกรูปครับ นับ
บริษัทพิสูจน์เทคโนโลยีจำกัดและเพื่อนๆนะครับ บริษัทพิสูจน์เทคโนโลยีจำกัด และเพื่อนๆนะครับบริจาค3เครื่อง วันนี้ในนามของท่านสมยอมเตอร์ นายกตัวแทนของคณะผู้บริหารโรงพยาบาลพัทยา ก็ขอ เจ้าหน้าที่ครับขอบคุณมาก
นี้นะครับ นับ1 2 3อีกรูปครับ
แล้วรักษาครับ
โฟร์หก เคลื่อนย้ายจากวีอาร์มาชั้นสาม
แล้วนี่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีห้องสำหรับผู้ป่วยหนักโควิดเนี่ย37เตียง นะครับก็ยังต้องมีในเรื่องของให้ครบทุกเตียง นะครับเพื่อที่จะทำให้ เป็นความปลอดภัยของผู้ป่วย นะครับแล้วก็มีเครื่องตัวใหญ่นะครับอีกอย่างน้อยเนี่ยอีก4ตัวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ยังขาดอยู่อีกประมาณ เครื่องตัวเล็กเนี่ยประมาณ7เครื่องแล้วก็เครื่องตัวใหญ่เนี่ยอยู่อีกประมาณ4เครื่อง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะพยายามที่จะ จัดหาเข้ามาซึ่งตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่จัดหาเข้ามาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมบริจาคเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของทางเมืองพัทยาแล้วก็จัดงบประมาณในการที่จะ จัดซื้อเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ ในส่วนของเรื่องเครื่องมือ นะครับในการที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดที่จะ ปรับให้โรงพยาบาลของเราดูแลผู้ป่วยสีแดงได้ถึง50เตียงเนี่ยนะครับก็ต้องมีการจัดให้มีเครื่องมือแพทย์เข้ามาให้พร้อมนะครับแต่สำหรับณวันนี้เนี่ยเรามีพร้อมในส่วนของที่เรารับอยู่นะครับที่เรามีผู้ป่วยอยู่37เตียงนะครับแต่ในลักษณะที่ว่าถ้าผู้ป่วยหนักจริงๆเนี่ยต้องมีประจำทุกเตียง นะครับตอนนี้ก็ยังขาดอยู่อีกประมาณ7ตัวสำหรับเครื่องเล็ก